สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนในค่ำคืนนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคน ผมเจษฎาสารทองครับ
ค่ะดิฉันทิพากรสุภลักษณ์นะคะ โอ้โห วันนี้อาเซียน Direct นะคะ เราจะไปกันที่สปปลาวค่ะแต่ตอนนี้เราจะไป
ครับ
ASEAN Headlines กันก่อนค่ะ ค่ะ ไปเริ่มที่คู่ค้าอาเซียนนะคะ วันนี้ People's Daily ค่ะ
ครับ
พาดหัวนะคะ บอกว่า Shanghai couples urged to have second children พ่อแม่ชาวเซี่ยงไฮ้ตอนนี้หวั่นมีบุตรคนที่สองค่ะคณะกรรมาธิการสาธารณสุขและวางแผนครอบครัวในนครเซี่ยงไฮ้ของจีนนะคะ
ครับ
ออกมาเรียกร้องให้ชาวเมืองเนี่ยมีบุตรมากขึ้นหลังจากที่พบว่ามีครอบครัวที่มีบุตรคนเดียวในเซี่ยงไฮ้นะคะ มาขออนุญาตมีบุตรคนที่สองเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้น เกือบๆจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ว่าง่ายๆหรือว่าเพียง
ครับ
หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย ครอบครัวนะคะ จากทั้งหมดประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น ครอบครัวที่มีสิทธิ์ขอมีบุตรคนที่สองค่ะอันนี้ก็เป็นการตามการผ่อนปรนนโยบายลูกคนเดียวของรัฐบาลจีนนะคะ
ครับ
ก็มีผลบังคับใช้เมื่อปีที่แล้ว อนุญาตให้ครอบครัวที่ตัวพ่อแม่เองเป็นลูกคนเดียวเนี่ยสามารถมีบุตรคนที่สองได้
ครับ
ทางคณะกรรมาธิการบอกว่าเหตุผลที่ประชาชนไม่ต้องการมีลูกคนที่สองเพราะว่าอะไรค่าใช้จ่ายสูงนะคะ เขาก็มีทำผลค่าเฉลี่ยมาว่าถ้าเลี้ยงลูกหนึ่งคนจนถึงอายุ ยี่สิบสอง ปีเนี่ยก็จะใช้เงินประมาณ ห้า ล้านกว่าบาทค่ะ แล้วก็ผู้หญิงเองเนี่ยนะคะก็กลัวการมีบุตรคนที่สองด้วย คือไม่อยากตั้งครรภ์ เพราะว่าอะไรจะส่งผลกระทบต่ออาชีพการงานนะคะ
ครับ
ในขณะที่หนังสือพิมพ์ China Youth Daily ค่ะ เปิดเผยผลสำรวจของชาวจีน สองพันห้าสิบสอง คนปีที่แล้วนะ พบว่ามีแค่ประมาณอ่ะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของครอบครัวที่ได้รับสิทธิ์มีบุตรคนที่สองนะคะ ที่ดำเนินเรื่องกับทางการ คือเหมือนว่าไปขอสมัครมีลูกเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ในขณะที่มีที่ปักกิ่งเหมือนกันนะคะ ก็พบว่ามีคู่รักเพียง สามหมื่น คู่ที่ยื่นเอกสารขอมีบุตรคนที่สอง ต่ำกว่าที่คาดการไว้ที่ปีละ ห้าหมื่น คนต่อปีค่ะ ขณะที่ค่าเฉลี่ยของคนจีนนะคะ ทั่วประเทศเนี่ยที่ขอมีบุตรคนที่สองอยู่ที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง หรือว่าเกือบ หนึ่ง ล้านคน จากประชากร สิบเอ็ด ล้านคนที่มีสิทธิ์มีบุตรคนที่สอง ทำให้นักวิเคราะห์มองว่าถ้าเกิดว่าอัตราการเพิ่มของประชากรยังต่ำเช่นนี้อีกเนี่ยอาจจะกระตุ้นให้รัฐบาลมีนโยบายผ่อนปรนในเรื่องของการมีลูกมากขึ้นก็ได้
ครับ
ในขณะที่ประชาชน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกว่าก็อยากให้ผ่อนปรนเลิกไปเลยแล้วกันนโยบายนี้ แต่ถึงขนาดนี้นะคะ ผ่อนปรนแล้วคนก็อยากมีลูกน้อยอยู่ดี อาจจะต้องอาต้องไปขออนุญาตด้วยมั้งไปสมัครไปอะไรเงี้ยผ่านขั้นตอน
อืม ครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยจีนเขามีนโยบายลูกคนเดียวใช่ไหม
ค่ะ
แต่พอให้มีมากแล้วเนี่ยนะฮะ ให้มีมากกว่าหนึ่งคนก็ยังไม่อยากมีกันอยู่ดีก็เป็นปัญหาของทางจีนเขานะครับมาดูกันที่เวียดนามกันบ้างนะครับ
<laughs> ถูกต้อง ค่ะ
เรื่องของเวียดนามนี่ก็น่าสนใจ เพราะว่าล่าสุดนะฮะมีรายงานจากธนาคารโลกหรือว่า World Bank บอกว่าเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีอัตราการเข้าสู่การเป็นเมืองเนี่ยเร็วที่สุดในภูมิภาคครับ มาดูเรื่องนี้กันนะครับ จากเวียดนามนิวส์ครับพาดหัวข่าวบอกว่าเวียดนาม rapidly urbanizing เวียดนามก้าวเข้าสู่สังคมเมืองอย่างรวดเร็วนะครับทั้งนี้ธนาคารโลกนะได้เปิดเผยรายงานฉบับหนึ่งว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสู่สังคมเมืองของเอเชียตะวันออก ซึ่งก็รวมถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในนี้ด้วยเนี่ยนะครับพบว่าเวียดนามเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นเมืองรวดเร็วนะฮะประเทศหนึ่งต้นๆเลยนะครับของภูมิภาค แน่นอนว่า สอง เมืองหลักๆของเวียดนามที่เติบโตเป็นเมืองเร็วมากมีประชากรเกินกว่า ห้า ล้านคน ก็คือเมืองหลวงกรุงฮานอย แล้วก็นครโฮจิมินห์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟิกกันนะครับว่าจากรายงานดังกล่าวเนี่ยนะฮะมันเห็นอะไรได้บ้าง กราฟิกแรกเลยนะครับก็จะเป็นรายงานนะฮะว่าด้วยอัตราการเพิ่มขึ้นนะของการเป็นเมืองเนี่ยนะครับมาดูกราฟิกกัน จะเห็นได้ว่าตลอดระยะเวลา สิบ ปีนะตั้งแต่ปี สี่สิบสาม จนถึง ห้าสิบสาม เนี่ยนะครับประเทศที่เป็นเมืองมากที่สุดอัตราเร็วที่สุดคือสปปลาว
ค่ะ
ตามมานะฮะก็ได้เรียงเป็นกัมพูชา จีน เวียดนาม ไทยครับมาอยู่ที่อันดับที่ เก้า นะฮะทีนี้พูดถึงการเป็นเมืองนะครับคุณทิพย์มองได้ใน สอง มิติครับมิติของพื้นที่แล้วก็มิติของประชากร มาดูกราฟิกต่อไปนะครับในมิติของพื้นที่นะฮะจะเห็นได้ว่าพื้นที่ของเวียดนามนั้นนะครับ อันดับที่ เจ็ด ของเอเชียตะวันออกนะฮะอยู่ที่ สองพันสองร้อย ตารางกิโลเมตร เมื่อปี สี่สิบสาม นะครับ ถัดมาอีก สิบ ปีครับ ปี ห้าสิบสาม อยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ตารางกิโลเมตรนะครับ มาดูในมิติของประชากรกันบ้างนะครับ กราฟิกต่อไปเนี่ยจะแสดงให้เห็นนะครับว่าประชากรของเวียดนามเนี่ยนะครับที่อยู่ในสังคมเมืองเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม ล้านคนนะฮะอัตราการเพิ่มขึ้นในตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับอันดับที่ หนึ่ง ก็ยังเป็นของสปปลาวนะฮะที่ประชากรเพิ่มขึ้นเร็วมากเลย ตามมาด้วยกัมพูชาเวียดนามส่วนไทยเนี่ยมาในอันดับที่ สิบ ครับ ความน่าสนใจของรายงานฉบับนี้นะครับคุณทิพย์เขาบอกว่าระยะเวลาที่เพิ่มขึ้นขณะนี้ตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเนี่ยยุโรปใช้เวลาถึง
ค่ะ
ห้าสิบ ปีนะฮะกว่าจะเพิ่มได้ขนาดนี้แต่ว่าใน
ค่ะ
เอเชียตะวันออกของเราเนี่ยใช้ระยะเวลาแค่ สิบ ปีเท่านั้นเองนะฮะด้วยเหตุนี้นะครับทำให้หลาย ๆ เมืองใหญ่ในเอเชียเนี่ยผุดขึ้นอย่างกระดอกเห็ดเลยนะไม่ว่าจะเป็นมะนิลาเซี่ยงไฮ้ปักกิ่งกรุงเทพมหานครของเราด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายนะเพราะว่าถ้าไม่มีการบริหารจัดการที่ดีเนี่ยการกระจุกของสังคมเขาเรียกว่ารวยกระจุกแต่ว่าจนกระจายนะมีหนำซ้ำเรื่องของปัญหา สภาพแออัดนะฮะชุมชนต่างๆ ปัญหารถติดก็จะเกิดขึ้นมาถ้าไม่มีการเตรียมการเป็นอย่างดีครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องปัญหาสังคมนะคะที่เกาหลีใต้เนี่ยคู่ค้าอาเซียนอีกประเทศหนึ่งตอนนี้ก็กำลังเผชิญปัญหาทางสังคมเหมือนกันเกี่ยวกับอาชีพการงานของผู้หญิงนะคะเราไปดูพาดหัวหนังสือพิมพ์
ครับ
The Japan Times ของญี่ปุ่นค่ะพูดถึงเกาหลีใต้ไว้ว่า In South Korea women's careers take back seat to caring for kids สถานการณ์บังคับแม่ชาวเกาหลีใต้ต้องออกจากงานเพื่อลูกนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยมีบุตรคนที่สองนะก็ยังอยากทำงานใช่ไหมอาจารย์อาชีพการงานกำลังไปได้ดีแต่ว่าพอหลังจากคลอดบุตรปุ๊บเนี่ยที่ทำงานไม่มีพื้นที่สำหรับเด็กทารกนะคะคุณแม่ก็เลยต้องอยู่ที่บ้านทิ้งอาชีพไปนะคะแล้วก็พอระหว่างเลี้ยงลูกไปเนี่ยก็ยังเกิดความขัดแย้งในตัวว่าเอ๊ะ
ครับ อืม
แหมงานก็อยากทำลูกก็ต้องเลี้ยงแล้วอย่างนี้จะทำยังไงดีบางครั้งมันเกิดความรู้สึกว่าไม่เติมเต็มในจิตใจนะคะ
ครับ
ก็คุณแม่วัยทำงานชาวเกาหลีใต้นะคะหลายๆท่านบอกว่าถ้ามีพื้นที่สำหรับลูกของเธอเวลาเธอไปทำงานก็จะสามารถทำงานได้มากยิ่งขึ้นค่ะตอนนี้นะคะมีปัญหาหลายอย่างขาดแคลนสถานที่ดูแลเด็กที่เชื่อถือที่เชื่อถือได้นะคะหญิงเกาหลีใต้เนี่ยเป็นแสนแสนคนนะต้องหยุดอยู่กับบ้านเพื่อทำหน้าที่แม่บ้านเท่านั้นค่ะทำให้อัตราแรงงานเพศหญิงในตลาดแรงงานต่ำลง
ครับ
ปี สองพันสิบสาม เนี่ยนะคะมีเพียง ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของหญิงวัยทำงานที่อยู่ในตลาดแรงงานค่ะถือว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนที่เพิ่มมากขึ้นนะคะสำหรับเกี่ยวกับประเทศที่อ่ะตอนนี้เกาหลีใต้ถือว่าพัฒนาแล้วแล้วก็กลายเป็น
ครับ
Aging Society ประชากรก็เริ่มมีอายุสูงขึ้นนะคะดังนั้นตลาดแรงงานก็ขาดแคลนค่ะไปดูข้อมูลจากส่วนราชการเมื่อเดือนเมษายนปีที่ผ่านมานะคะบอกว่าผู้หญิงอายุ สิบห้าถึงห้าสิบสี่ ปีที่แต่งงานแล้วเนี่ย ยี่สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต้องออกจากงานเพราะว่ามีชีวิตแต่งงานไปดูแลบุตรไปคลอดบุตรนะคะแล้วก็หลังจากออกจากงานแล้วเนี่ยค่าก็ไม่อยากกลับเข้ามาทำงานเพราะว่าค่าจ้างเนี่ยต่ำ
ครับ อืม ครับ
คือค่าจ้างของผู้หญิงเนี่ยนะคะต่ำกว่าผู้ชายคือได้รับเพียง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทเกาหลีที่จ้างผู้ชายเข้าทำงานเท่านั้นเองก็ถือว่าเป็นช่องว่างของรายได้ที่สูงมากนะคะสำหรับประเทศที่พัฒนาแล้วค่ะแต่ว่าก็ยังดีกว่าจีนกับญี่ปุ่นอยู่ดีถ้าเทียบแล้วความแตกต่างระหว่างเพศเนี่ยนะคะตอนนี้ทางการเกาหลีใต้ก็พยายามกระตุ้นให้บริษัทรับผู้หญิงที่ลาคลอดบุตรและก็เลี้ยงดูบุตรกลับไปทำงานแต่ว่า
ครับ
บริษัทก็ไม่ค่อยนิยมจ้างนะคะและตอนนี้คุณแม่ก็ไม่อยากจะเอาไปจ้างเลี้ยงที่อื่นด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่เลี้ยงไม่ดูแลจับเด็กเอาหัวฟาดกระแทกพื้นบ้างเนี่ยนะคะ
ครับ ความปลอดภัยของเด็กครับ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ในขณะที่ประธานาธิบดีปักกึนเฮนะคะท่านก็เป็นผู้หญิงคนแรกของประเทศเนี่ยบอกว่ารัฐบาลจะตั้งงบประมาณ
ที่เป็นประธานาธิบดีใช่ไหมครับครับ
ถูกต้องของเกาหลีใต้นะคะรัฐบาลก็จะตั้งงบประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเพื่อเป็นกองทุนร่วมสำหรับผู้หญิงนะคะที่เป็นผู้นำธุรกิจต่างๆเรื่องอำนวยความสะดวกคุณแม่ที่ยังอยู่ในวัยทำงานก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
ครับแหมวันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องประเด็นครอบครัวแล้วก็ประชากรกันเยอะทีเดียวนะครับในช่วงต่อไปนะครับอาเซียน
ค่ะ ค่ะ
Direct จะไปต่อสายตรงที่ประเทศลาวนะไปคุยกับคุณเอกสารทิพจักรครับ
ค่ะ อ่าคุณเอกสารมาแล้วสบายดี
เจ้าสบายดี
สบายดีนะครับ
ค่ะ
ตอนนี้อากาศที่นครหลวงเวียงจันทร์หนาวไหมครับ
อากาศเดี๋ยวนี้บ่บ่หนาวปานใดบ่
ค่ะ
อืม
เหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมา ตอนระยะนี้ก็จะตอนเช้าจะหนาวแต่ว่าตอนสวยๆตอนบ่ายไปแล้วถือว่า
อืม
ครับ
อากาศเริ่มร้อนแล้ว
ค่ะ
อ่าก็เหมือนเมืองไทยเลยนะครับ
จ้ะ
แต่ว่าได้ยินว่าช่วงนี้นี่มีงานเทศกาลอาหารที่ลาวใช่ไหมครับ
แม่นแล้วถือว่าเป็นงานใหญ่จัดทุกๆปีอยู่ที่ประเทศลาว
ครับ
ค่ะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ช่วยเล่ารายละเอียดให้หน่อยครับ
เจ้าคืองานเทศกาลอาหารลาวถือว่าเป็นครั้งที่สิบที่ประเทศลาวได้จัดขึ้น ซึ่งงานนี้จะจัดขึ้นในระหว่างวันที่ยี่สิบเก้าหาวันที่สามสิบเอ็ดเดือนมังกรสองพันสิบห้านี้อยู่ที่สวนเจ้าอนุวงศ์นครหลวงเวียงจันทน์
ครับ
โดยจะมีอาหารลาวที่จะเข้ามาวางแสดงมาจำหน่ายและชวนซิมหลายกว่าหนึ่งร้อยห้าน
ครับ
ที่มาจากทั่วทุกภาคของประเทศลาว และจะมีผลิตภัณฑ์ทางด้านวัฒนธรรมหลากหลายประเภทมาวางแสดงนำ และสิ่งสำคัญก็คือเพิ่นแจ้งบอกมาว่ามีสินค้าจากผู้ประกอบการจากผู้ประกอบการประเทศไทยเนาะมาร่วมวางแสดงอาหารและก็เครื่องหัตถกรรมต่างๆ ตัวนี้ก็ถือว่าได้เชื้อเชิญมาร่วมกิจกรรมนำกัน
ครับเห็นว่าไฮไลท์เนี่ยอยู่ที่การแข่งขันปรุงแต่งข้าวปุ้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แม่แล้วข้าวปุ้นหรือว่าเอิ้นว่าขนมจีนที่ประเทศไทยเอิ้นกัน
ครับ
เจ้าแข่งขันข้าวปุ้น
อ๋อ เอออยากทานค่ะ
โดยจะมีพ่อครัวแม่ครัวยอดฝีมือจากสิบแขวงในประเทศลาวมาร่วมแข่งขัน
อือฮึ
อืม
ค่ะ
ครับอ่ะพูดถึงอาหารนะฮะ
โอ้โฮ
ข้ามไปอีกเรื่องหนึ่งเห็นบอกว่าล่าสุดเนี่ยมีการเซ็นสัญญาโครงการคัดเลือกนางสาวลาวประจำปี สองพันสิบห้า ใช่ไหมครับ
อา เป็นยังไงคะ?
แม่แล้วเจ้าซึ่งพิธีดังกล่าวนี้เพิ่นได้จัดขึ้นในเมื่อท้ายอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
ครับ
ระหว่างกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวสปป.ลาวกับศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวคือศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวนี่จะจะเป็นผู้รับผิดชอบในเรื่องเวียกงานชาวหนุ่มโดยเฉพาะเลย
ครับ
หรือว่าเวียกงานวัยหนุ่มของคนลาวเฉพาะเลยเจ้าและก็จะมีบริษัททีวีลาวจำกัดนี่มาร่วมนำโครงการคัดเลือกนางสาวลาวครั้งนี้เป็นครั้งที่หกโดยปีนี้จะเปลี่ยนบริษัทผู้จัดงานที่เคยร่วมงานกับกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวในเมื่อก่อนมาเป็นศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาวร่วมกับบริษัททีวีลาวเป็นผู้จัดงานโดยจะดำเนินนับแต่ปี
ค่ะ
สองพันสิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบ ตามในสัญญาโครงการนี้รูปแบบของการสมัครการคัดเลือกในแต่ละภาคยังเหมือนเดิมคือเก่าเนาะแต่ว่าจะเพิ่มรางวัลขึ้นตืมและโครงการนี้จะจัดขึ้นในระหว่างเดือนตุลาหาเดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบห้า นี้
ครับ
ค่ะ โอ้โฮ สวย ๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ สาวลาวเนี่ยคุณเอกสรร
แม่หญิงลาวนะครับนะครับอ่ะวันนี้ต้องขอบพระคุณ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ขอบใจหลาย ๆ นะครับ คุณเอกสาร
จะขอบใจหลายโชคดีจะขอบใจ
ครับสบายดีครับ
ค่ะ ค่ะ
สบายดี
ครับ ครับก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ
อืม
เรื่องแรกก็เป็นเทศกาลอาหารลาวนะครับเขาบอกว่าซาวเก้านะก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นะฮะ เดือนมังกรก็คือเดือนมกราคมก็คือเดือนนี้นี่เองนะฮะ
ค่ะ
จะจัดขึ้นที่สวนเจ้าอนุวงศ์นครหลวงเวียงจันทร์นะครับ ที่เป็นไฮไลท์เลยเนี่ยจะมีการปรุงแต่งข้าวปุ้นนะฮะ ก็คือ
นี่ไง
ขนมจีน
อยากไปทานมาก
จากสิบ แขวงในสปปลาวนะครับ
ค่ะ
ฟังแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับอ่ะอีกงานหนึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าอยู่ลาวผมอาจจะส่งคุณทิพย์เข้าไปประกวดนะครับ
เนาะ อีกงานหนึ่ง อายุจะเกินหรือเปล่าคุณนะคะ
เป็นการคัดเลือกนางสาวลาวประจำปี
<chuckles>
สองพันสิบห้า นะครับเอ่อเป็นการเปลี่ยนผู้จัดนั่นเองเขาร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ
ระหว่างเอ่อเป็นกระทรวงแถลงข่าวนะครับ ก็จัดร่วมกับศูนย์กลางชาวหนุ่มประชาชนปฏิวัติลาว แล้วก็บริษัททีวีลาวด้วยนะครับ ก็อย่างที่เราดูในภาพมีโอ้นะครับผู้หญิงลาวที่หน้าตาสวยๆเนี่ยนะครับไปแข่งขันไปลงเนี่ยนะฮะการประกวดครั้งนี้กันมากเลยครับ
อ่า จากสปป.ลาวนะคะ ประเทศลุ่มน้ำโขง เดี๋ยวเราไปดูรายงานพิเศษชิ้นนี้จากอีกประเทศหนึ่งในแถบใกล้เคียงกัน นั่นก็คือเมียนมาค่ะ ตอนนี้เนี่ยนะคะ ตึกรามบ้านช่องมีอาคารเก่าโบราณสมัยโอ้โห ที่ยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ครับ
แต่ว่าก็ยากกับการบูรณะหรือว่าปฏิสังขรณ์ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูรายงานพิเศษชิ้นนี้ว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีความพยายามอนุรักษ์ แต่ว่าก็ยากยังไงค่ะ
เป็นเวลากว่าหลายปีแล้วที่อาคารโบราณจำนวนมากในนครย่างกุ้งถูกปล่อยปละละเลยไม่ได้รับการใส่ใจ หากย้อนกลับไปในสมัยการบริหารงานของนายพลเนวิน ในช่วงนั้นได้มีการปรับปรุงอาคารเก่าๆเหล่านี้ให้กลายเป็นที่ทำการของกระทรวงต่างๆ ซึ่งอาคารนี้ถูกใช้งานมาเป็นเวลานาน แต่ก็ยังไม่ได้รับการดูแลรักษาเท่าที่ควร และเมื่อมีการย้ายที่ทำการต่างๆของรัฐไปยังกรุงเนปิดอว์เมื่อปี สองพันห้า อาคารอันสวยงามเหล่านี้ก็ถูกทอดทิ้งอย่างไร้ค่า ไม่มีคนสนใจดูแลแต่อย่างใด แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือความสง่างามของอาคารที่ยังคงไม่จางหายไป บางอาคารก็ถูกทำลายเพื่อสร้างเป็นตึกระฟ้าอันทันสมัยมาทดแทน สาเหตุหนึ่งเป็นเพราะค่าที่ในนครย่างกุ้งเริ่มมีราคาสูง อีกทั้งความต้องการซื้อที่พักอาศัยอันทันสมัยก็เพิ่มขึ้นด้วยทำให้นายทุนต่างให้ความสนใจในการซื้อที่และทำลายอาคารโบราณดังกล่าวให้กลายเป็นเม็ดเงินมหาศาลต่อไป แม้ตอนนี้ชาวเมียนมาเริ่มมีความรู้สึกว่าอาคารโบราณเหล่านี้ควรค่าแก่การเก็บรักษาและได้รับการดูแลให้ดีขึ้น แต่จนถึงขณะนี้ก็มีเพียงกฎระเบียบเพียงไม่กี่ข้อเท่านั้นที่ออกมารองรับและสนับสนุนการอนุรักษ์อาคารโบราณเหล่านี้ โดยทางคณะกรรมการการพัฒนาแห่งนครย่างกุ้งได้ขึ้นทะเบียนอาคารโบราณจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า อาคารในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก และต่อมาในปี สองพันสิบสอง ประกาศว่าจะควบคุมการต่อเติมอาคาร การปรับปรุง และการอนุรักษ์อาคารเหล่านี้ อย่างไรก็ตาม แม้กฎดังกล่าวจะได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นไปได้อย่างยากลำบาก ยกตัวอย่างเช่น กรณีอาคารโบราณอายุกว่า หนึ่งร้อย ปีแห่งหนึ่ง ที่คณะผู้ดูแลอยากจะเปลี่ยนเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่และสร้างอพาร์ตเมนต์ และเมื่อสอบถามไปยังชาวเมืองย่างกุ้ง ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าอาคารโบราณต่างก็ถือเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยว ซึ่งเขาก็หวังว่าจะสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้ในอนาคต หากเก็บรักษาอาคารเหล่านี้ให้ดีขึ้น ไม่ใช่ทำลายทิ้ง เพราะนี่แสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของประเทศได้เป็นอย่างดี ขณะที่รัฐบาลก็บอกว่าขณะนี้มาตรการในการอนุรักษ์อาคารโบราณเหล่านี้กำลังอยู่ในขั้นดำเนินการ ซึ่งน่าจะนำมาประกาศใช้อย่างจริงจังได้ในอีกไม่นานนี้แล้ว จะเห็นว่าปัจจุบันความเจริญเริ่มเข้าสู่นครย่างกุ้งอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาประเทศ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าทางการเมียนมาจะรักษาสมดุลระหว่างความเจริญที่จะเข้ามากับการอนุรักษ์อาคารโบราณที่มีความสวยและสง่างาม ซึ่งกลายเป็นเสน่ห์ของนครย่างกุ้งไปแล้วได้อย่างไร ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ครับก็เป็นภาวะที่ยากลำบากฝั่งหนึ่งก็ต้องการจะพัฒนานะฝั่งหนึ่งก็ต้องการจะอนุรักษ์นะครับ
ค่ะ ค่ะปิดท้ายนะคะเดินหน้าอาเซียนวันนี้คุณเอกสารนะคะฝากมิวสิกวิดีโอมาโอ้โหที่ฉันเห็นแล้วก็อยากไปสปป.ลาวจริงๆนะคะชื่อว่าเพลงอาหารลาวค่ะศิลปินคุณสมมโนทวีศักดิ์นะคะตอนนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะคะช่วงหน้าพบกับข่าวต่างประเทศในวันพรุ่งนี้กลับมาเจอกับเดินหน้าอาเซียนได้ใหม่สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ